การเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่มันเป็นทางรอดอีกทางหนึ่งนะครับบ่จำเป็นต้องเฮ็ดตั้งแต่เกษตรเชิงเดี่ยว สวัสดีครับผมตะกิติศักดิ์สันติเสนอายุ31ปีครับ ที่อยู่ปัจจุบันนี้ตอนนี้ก็คือ11หมู่2บ้านกุดประดุกตำบลกุดประดุกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับตอนนี้ก็เป็นเกษตรกรเต็มตัวครับ หลังตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที่ก็ เคยเฮ็ดงาน เป็นพนักงานจ้างมาก่อนนะครับ ก่อนที่หันมาเฮ็ดเกษตรนี่ก็ เคยเฮ็ดงานเป็น ลูกจ้างเงินเดือนนั่นแหละเนาะแต่กี้นั่นเฮ็ดงานอยู่จันทร์ถึงศุกร์ แล้วบัดที่นี่ เสาร์อาทิตย์นี่ ก็หันกลับมาเฮ็ดเกษตรโดยอาชีพส่วนตัวก็มักการเกษตรกรนะครับมักเกษตรกรเพราะว่าพื้นที่ทางนานี่พ่อแม่ก็มีพื้นที่ไว้ให้นะ เราก็เลยคิดว่าอยากสิกลับมาเฮ็ดอาชีพนี้และพัฒนา เกษตร อาชีพเกษตรนี่ ให้มีความก้าวหน้าขึ้นไปจากที่พ่อกับแม่เราเฮ็ดอยู่ ให้มันเกิดรายได้ ขึ้นในครอบครัวเราเขียวมันได้แค่35 บาทบ่ตอนนี้ ถ้าแดงนี่130เราก็เลือกเอาแดงนะเนาะ ตะกี้นั่นบ่เป็นพื้นที่ค่อนข้างที่ต้นไม้ก็หลายนะครับ เป็นพื้นที่นานี่แหละ ส่วนมากก็เฮ็ดแต่นา นานี่ก็เป็น เฮ็ดเป็นข้าวอย่างเดียวข้าวนาปี แล้วที่นี่รายได้ หลักๆก็มีแต่ข้าวนะครับ ผมก็มองว่าการเฮ็ดแต่ข้าวนี่มันบ่ยั่งยืนนะมันรายได้ทางเดียว ส่วนสิได้ปีหนึ่งเนี่ย ขายข้าวก็ได้ เงินประมาณเงินก้อนก็ประมาณ 7-8 หมื่นซึ่งมองแล้วมันก็ แทบจะบ่คุ้มกับการลงทุนไป ทุกมื้อนี้แฮ่งมีปัจจัยเข้ามาบ่ว่าจะเป็นเรื่องการไถเนาะ เรื่องการค่าจ้างการไถนา ค่าปั่นค่าไถ แล้วก็จ้างคน หว่านปุ๋ยแหน่ลางเทื่อถ้าบ่มีแรงงานเราก็จ้างหว่านปุ๋ยจ้างไถจ้างปั่นเผลอๆจ้างตัดข้าวอีก เนี่ยแล้วบัดทีนี้ก็มาจ้างเกี่ยวอีก จ้างเกี่ยวแล้วบัดทีนี้ก็จะไปตากไปหยังเสียเวลาเอาข้าวไปขายอีกจ้างรถแก่ไปขายอีกซึ่งเวลา เรามาบวกลบคูณหารเบิ่งแล้วมัน ขาดทุนครับ ตก ไร่หนึ่งไร่หนึ่งนี่บ่เหลือพอ300-400หรอก ปี60เนี่ยผมเริ่มศึกษาทาง YouTube แล้วก็ผมหันออกมาปลูกกล้วย ซึ่งผมเจาะบาดาลไว้ 2 บ่อเป็นหดกล้วยปลูกฟักทองตอนนั้นปลูกแคนตาลูป ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จ ไประดับหนึ่งนะครับ นับตอนนี้ก็ประมาณ3 ปีจากปี60ตอนแรกๆเขาก็ว่าจบปริญญาตรีมาหันมาเฮ็ดเกษตรจากที่เป็นแบบว่าเกษตรกรวันหยุดเฮ็ดงานเสาร์จันทร์ถึงศุกร์ มาเฮ็ดเกษตรเสาร์อาทิตย์เขาก็ว่าบ้าแล้วเนาะ สิหันมาเฮ็ดอิหยังมันเมื่อยนะเขาก็มองว่ามันสิรอดบ่เคยเฮ็ดงานแบบว่า ได้กินเงินเดือนทุกมื้อทุกมื้อจั่งซี้นะ พอทั้งครอบครัวพ่อแม่ก็ว่าอยู่มีข้อติมาว่า เราเฮ็ดเกษตรเนี่ย มันสิมี รายได้เข้ามาบ่เพราะว่า บางเทื่อ มันก็ต้องใช้เงินใช้ทองนี่นะครับ ผมก็เลยบอกว่าการที่เฮ็ดเกษตรบางเทื่อเราบ่ต้องเอาเงินเป็นตัวหลัก เราก็มองว่า เราเอาใจจิตใจเรานี่วัดเลยว่าเรามีความสุขกับมันเราเฮ็ดนี่เรามีความสุขกับมันเรานี่ชื่นชมกับมัน ผลผลิตที่มันได้มานี่มันก็มีความสุขแล้วมันได้ขายเดี๋ยวเงินมันมาเองแล้วนะครับ เงินเป็นตัวรอง ข้าวปลาของจริง เงินทองของมายานะครับข้าวปลาของจริงประมาณนี้ เราได้กินได้แจกได้ขาย ได้ พี่น้องมาหานี่เราก็ แจกจ่ายพี่น้องไปเราก็มีความสุขแล้ว อยู่นี่มีปลูกมีกล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองมีพริกชี้ฟ้านะครับ มีพริก ย่ำดำ
พริกฮอตพริกฮอต
มีบักแข้ง มะเขือพวงบ้านเฮาบักแข้งนะครับก็มีผักพืชผักสวนครัว มีแตงโม ที่ลงไปในช่วงนี้นะครับ ก็รู้สึกดีนะครับที่ภาค รัฐเนาะ ให้การสนับสนุนและเห็นความสำคัญของเยาวชนรุ่นหลัง ที่ บ่มีงานทำหรือว่าเรียนจบไปแล้ว ที่บ่มีการมีงานทำ และ อยากจะให้อาชีพแก่เยาวชนนะครับ สำหรับผมนี่ก็อยากจะแนะนำน้องๆเยาวชนที่สนใจในเรื่องของด้านการเกษตรนะครับมาศึกษาเรียนรู้ เรื่องการปลูกผักปลูกกล้วยปลูกนั่นปลูกนี่นะครับผมสามารถ ที่จะแนะนำและก็ฝึกสอนให้ได้
20 บาท 10 บาท
แล้วผมก็ยินดีนะครับที่จะให้คำปรึกษากับน้องๆเกษตรกร
เออ
หรือว่าเยาวชน รุ่นใหม่ที่สนใจในเรื่องการเกษตรได้ครับผม